สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะตั๊กแตนหลักฐานงอกคนในงานเห็นเต็มๆหนังคนละม้วนมีคนโกหกพีคมากแม่จากกรณีดราม่าเดือดตั๊กแตน ชลดาปะทะจ๊ะ นงผณีเอมวิทวัสซึ่งต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรเพราะถึงขั้นลั่นประกาศแตกหักและไม่ขอยกมือไหว้กันอีกซึ่งประเด็นการดราม่าดังกล่าวก็เกิดขึ้นจากการแซงคิวเปลี่ยนคิวกันโดยต่างฝ่ายต่างยืนยันในแชทกับออแกไนว่าตัวเองขึ้นเวลานี้คิวนี้ในส่วนนี้คงต้องให้ทางคนจัดงานออกมาเคลียร์เองว่าจัดให้ใครขึ้นก่อนหรือหลังและล่าสุดก็ได้มีชาวเน็ตซึ่งระบุว่าตนอยู่ในงานดังกล่าวได้ออกมาโพสต์ข้อความเผยเหตุการณ์ในงานระบุว่าผมอยู่ในงานวันนั้นด้วยขอยืนยันว่าหนึ่งคุณจะพูดบนเวทีว่าโบรกเกอร์จัดงานอย่างไรให้มีคนมาแซงคิวทำไมคุณจะไม่พูดถึงตรงนี้ครับสองทุกคนในงานยืนยันได้ว่าเห็นคุณจะนั่งอยู่กับเจ้าภาพและคุณตั๊กแตนก็นั่งอยู่ด้วยทำไมคุณจะบอกว่าไม่พบหน้าคุณตั๊กแตนเลยในงานและตอนนั้นคุณจะนั่งดื่มไวน์ด้วยคนเห็นกันทั้งงานเรื่องอื่นๆผมไม่ทราบแต่สองเรื่องนี้คนเห็นกันทั้งงานครับและได้ยินคุณจะพูดบนเวทีนะครับเผื่อคุณจะจะลืมขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ